อ่ะฮัมกลับมาอีกแล้วครับ ตามคำเรียก ร้อง หลังจากยอดวิวตอนที่แล้วตอนเปรตหน้าตาดีนะมีคนดูตั้ง3 ล้านวิวเลยนะ เพื่อนๆน้องๆหนูๆจึงเรียกร้องกันเข้ามาแบบถล่มทลายกันเลยทีเดียว วันนี้ซีรีส์หลบผีในเซเว่นจึงได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้ง
ใครเรียกร้องไม่ทราบ ใช่ใช่ไม่เห็นมีใครเรียกร้องพี่เอเลยสักกะนิดนึงอะคนเขาเข้ามาดูเปรตดูกระสือตั้งหากล่ะ
โถเอ้ย พวกเธอไม่เห็นคอมเมนต์กันหรือไงอ่ะ มีคนคอมเมนต์ถึงฉันตั้งเยอะเลยนะ ว่าเมื่อไหร่พี่เอจะกลับมาอีกคะ ขอพี่เอตอนต่อไปด้วยครับ
ไม่มีอ่ะอ่านจนหมดแล้วเห็นมีแต่คนถามถึงสุรเดชไม่เห็นมีใครพูดถึงพี่เอเลยสักกะติดเดียวอ่ะ ใช่ใช่ตัวประกอบชั้นล่างสุดเดินผ่านกล้องไร้คนสนใจก็คือพี่เอนั่นแหละ
ว้ามีตาหามียายไม่ มหาบุรุษอย่างฉันไม่สนใจคำคอรหานินทาของพวกเธอหรอกนะ เพชรแท้ย่อมไม่กลัวลำไย
สุภาษิตอะไรของเขาน่ะ
เออนี่ ฉันจะมาบอกข่าวละ คือว่าฉันจะขอลางานไปงานบวชลูกของเพื่อนป้าพี่สาวญาติแม่ของฉันน่ะ ฉันขออนุญาตเจ้าของร้านเขาแล้วด้วย เพราะงานพวกเธอเฝ้าร้านทำงานแทนฉันด้วยนะ เดี๋ยว2 วันกลับน่ะ
ญาติฝ่ายไหนของเขาวะมันดูแปลกๆเปล่าเออใช่ใช่มีพิรุธแบบสุดๆเลยอะแล้วเมื่อกี้เนี้ยฉันเห็นพี่โป่งมาเดินไปเดินมาอยู่หน้าร้านด้วยออกไปดูหน่อยดีฝ่า
คราวนี้ไป2 วันได้ปลาตัวโตแน่พี่โปงแจ่มเลย อุปกรณ์ครบแล้วใช่ไหม ครบถ้วน เดี๋ยวเอาเสบียงไปทำแคมปิ้งกันด้วย
นั่นไงพี่เอว่าแล้วจะหนีไปเที่ยวกันนั่นเองอะคอยดูนะฉันจะฟ้องเจ้าของร้าน
เย้ยเที่ยวเท่าไรกันไม่ได้เที่ยว เออ ฉันไปละเดี๋ยวไม่ทันโกนผมปลา เอ้ยโกนหัวหน้าไปละไปละบ๊ายบาย
และแล้วพี่เอตัวแสบกับพี่โป่งก็หนีไปเที่ยวกันสองคนแหมทำกันได้ พี่เอกับพี่โป่งไปตั้งแคมป์ตกปลากันบริเวณบึงน้ำแห่งหนึ่งที่ต่างจังหวัด บึงแห่งนี้น่ะโดยทั่วไปไม่มีใครเข้าถึงแต่ไม่รู้พี่เอได้ที่อยู่มาจากไหนแกบอกว่าท้าทายดีบึงลึกลับอะไรแบบเนี้ย
เป็นไงพี่โป่ง location สุดยอดไหม เออ สวยดีนะ แต่ว่ามันจะเข้าป่ามาลึกไปหน่อยไหมเนี่ย อย่างเงี้ยแหละ บึงลึกลับในตำนานเหมาะกับการแคมปิ้งแบบแมนๆของเราสองคนน่ะ แบบเนี้ยต้องได้ปลาเยอะแน่นอน เอ้านี่ทำมื้อเช้าไว้รอกินพรุ่งนี้เลยดีกว่า ฉันขนเสบียงจากเซเว่นมาเพียบ เออ ดีดีตื่นมาได้กินเลย
แล้วคืนนั้นพี่โป่งกับพี่เอก็เข้านอนไป แต่พอตกดึกพี่เอได้ยินเสียงแปลกๆมาจากนอกเต็นท์ภาพที่เห็นก็คือตัวประหลาดจะหมีก็ไม่ใช่ ลิงก็ไม่เชิง บีเวอร์ก็ไม่เหมือนกำลังคุ้ยเสบียงของกิน แล้วก็ปลาที่พี่เอตกมา เอามากินอย่างอร็ดอร่อย
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ นี่แน่จับได้แล้วเจ้าตัวประหลาดมาแอบกินของของฉัน ว่าแต่นี่มันตัวไร ใช่ใช่นี่มันตัวไร แปลกดีแท้ไม่เคยพบเคยเห็น
และแล้วพี่เอก็ทำสิ่งที่ไม่สมควรทำสุดๆ นั่นก็คือ เอาเจ้าตัวนั้นกลับมาเลี้ยงที่เซเว่น นี่ตัวอะไรอะคะพี่เอ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันน่ารักสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ มันมาขโมยของกินฉันก็เลยจับกลับมาด้วยซะเลย นี่นี่ดูสิกินขนมใหญ่เลย เจ้านี่นะนอกจากปลาดิบแล้ว พวกของกินในเซเว่นมันก็ชอบทุกอย่างเลยนะ
นี่มันใส่นาฬิกาด้วยพี่เอ แสดงว่ามันมีเจ้าของแน่ๆ
ไม่รู้ล่ะ เจ้าของอาจจะเอาเจ้านี่มาทิ้งแล้วก็ได้ ฉันก็ถือว่าเป็นเจ้าของใหม่ไง
นี่มันดูแปลกๆนะพี่เอ เอาไปปล่อยคืนไว้ที่เดิมเถอะ ตัวอะไรก็ไม่รู้อะรู้สึกขนลุก
ไม่มีทาง ฉันอุตส่าห์โอบอุ้มเลี้ยงดูมานานตั้ง2 วัน ไม่มีทางเอาไปปล่อยคืนเด็ดขาด แล้วมันก็ชอบฉันมากด้วยนะดูสิ แล้วตอนนี้ฉันก็ตั้งชื่อให้มันแล้วด้วย ต่อไปนี้ฉันจะเรียกเจ้านี่ว่าคุณธีรชัย
ฮ่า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 ทำอะไรเพี้ยนๆอีกแล้ว ตั้งแต่วันนั้นเจ้าธีรชัยตัวน้อยก็เลยพำนักอยู่ที่เซเว่นของเรา เจ้านี่ก็เลี้ยงง่ายดีแล้วก็กินเก่งมาก โชคดีที่มันไม่โวยวายก็เลยเอาไปเลี้ยงไว้หลังร้านได้ไม่มีปัญหา ดูเผินๆก็น่ารักดีนะ แต่ฉันรู้สึกมีลางสังหรณ์แปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะสิ เวลาผ่านไปหลายวัน วันนั้นตอนดึกมีฝนตกหนักลูกค้าก็เลยหายหมด เบื่อจัง ร้านเราเนี่ยนะ ทำเลก็แปลกประหลาดห่างไกลผู้คน พอฝนตกทีละเงียบเลย จริงๆแล้วเอาที่นอนมาปูนอนเลยก็ได้นะเนี่ย เอ๊ะ นั่นเงาอะไรดำๆหน้าประตูนะ ว้าหมาหรือเปล่า เจ้าสุรเดชหรือเปล่าอะไม่ใช่หรอก เจ้าสุรเดชนะเข้าไปนอนหลังร้านตั้งนานแล้ว หรือว่าลิงอะ ดูนั่นเซ่ตัวอะไรนะเห็นไหม เห็นแล้วเห็นแล้ว พี่เอ พี่เอ ไปดูหน่อยสิตัวอะไรมาแปะกระจกหน้าร้านแล้วนะ
เย้ยหรือว่าลูกค้าอาจจะเป็นคนที่มาซื้อของก็ได้นี่นา
ทันใดนั้นก่อนที่ใครจะทำอะไร ประตูหน้าร้านก็ดันเปิดขึ้นมา และทุกคนก็มองเห็นเจ้าตัวนั้นได้แบบเต็มเต็มตา
กอย กอย กอย
ยายผีกองกอย
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง รู้แต่ว่าอย่ามาหลอกหลอนกันเลย ไปซะเถิดลูกช้างกลัวแล้ว
กอย
กอยไหน
ลูกกอยอยู่ไหนกอย
จ้า ชิงสลบก่อนล่ะ ที่เหลือฝากด้วยนะทุกคน
พี่เอเดี๋ยวสิ แล้วพี่เอก็สลบไปนานเป็นชั่วโมงเลย
อาจ้าเต็มเต็มตายังอยู่อีกเหรอเนี่ย งำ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 
ฉันคุยกับเขาแล้วล่ะ เขามาตามหาลูกเขาล่ะพี่เอ ไกไกไก ขอโทษนะคะที่ทำให้ตกใจ พอดีเห็นว่าไม่ได้ยินก็เลยปีนเข้าไปพูดไกลๆหูนะคะ
วันนี้จะมารับตัวลูกชายกลับแล้วนะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ดูแลเป็นอย่างดีเลย เอ๋อย่างนั้นเหรอครับ ใช่ครับ เจ้ากอยน้อยเนี่ยชอบแอบหนีเที่ยวเป็นประจำเลย จริงๆแล้วเจ้านี่นะชอบใช้แผนแกล้งให้คนจับได้ แล้วจะได้พามันออกไปเที่ยวนอกป่า พอสนุกสมใจแล้วถึงกลับ แต่คราวนี้ออกมาซะนานเลยมาไกลซะด้วย ผมตามอยู่ตั้งหลายวันกว่าจะเจอเนี่ย แล้วนี่ตามมาถูกได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
ก็ตามด้วย GPS นาฬิกา GPS ที่เจ้านี่ใส่อยู่ไงล่ะคะอะตึกโป๊ะ
อ้อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง แสดงว่านี่เราต้องจากกันแล้วสินะเจ้ากอยน้อยธีรชัย จริงๆแล้วแกเป็นกองกอยเองเหรอเนี่ย ฉันคงคิดถึงแกมากๆเลย
อ่ะแล้วนี่กลับกันยังไงล่ะคะ พี่เอไปส่งพวกเขาสิ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ พอดีพวกเราขับรถมานะครับ ไปแล้วนะครับ บาย
โอ้โห กองกอยรวยขับเบนซ์เลย
รวยกว่าคนเลี้ยงแบบฉันเยอะเลยนะ ลาก่อนนะก่อยน้อยธีรชัย
bye bye
บายจ้า ขับรถดีๆนะ
หลังจากนั้นสถานการณ์ก็กลับมาเป็นแบบเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมนั่นก็คือพี่เอเนี่ยสิ ตั้งแต่ที่เจ้ากอยน้อยกลับไป แกก็ซึมเศร้าเหงาหงอยเหมือนไก่ป่วย
เจ้ากอยน้อยนะป่านนี้จะทำอะไรอยู่นะ เจ้าธีรชัยลูกพ่อ
เอ้ยพี่เอ เจ้าก้อยไม่อยู่แต่เจ้าสุรเดชมันยังอยู่นะ พี่ก็ไปเล่นกับมันแซ่
เจ้าสุรเดชมันไม่ยอมเล่นกับฉัน
คนอะไรอ่ะหมายังเมิน ทันใดนั่นเองก็ได้ยินเสียงเปิดประตูหน้าร้าน เหมือนทุกครั้งที่ลูกค้าเข้าร้าน แต่ว่าสิ่งที่เข้ามาในร้านของเราวันนี้กลับเป็น เจ้าก้อย
ไอ้เจ้าก้อยนี่นะ
เจ้ากอยน้อยธีรชัย
แล้วเจ้ากอยน้อยก็ยื่นจดหมายให้พวกเราอ่าน ในนั้นมีใจความว่า
เจ้ากอยน้อยคิดถึงที่นี่มากเลยขออนุญาตออกมาเที่ยว เราไว้ใจพวกคุณที่เป็นคนดีจึงขอฝากเจ้ากอยน้อยไว้สักพักนะครับ เย้ เจ้ากอยน้อยธีรชัย ในที่สุดแกก็กลับมาหาฉัน
หลังจากนั้นเจ้ากอยน้อยก็มาอยู่ที่ร้านของเรา โดยมีพี่เอเป็นคนดูแล เห่อเลี้ยงเหมือนเป็นลูกเลย
นี่เธอสองคนน่ายืมตังค์หน่อยสิ เจ้ากอยน้อยกินเก่งมากเลย เล่นเอาฉันเงินเดือนหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ย
ไม่ เลี้ยงไม่ไหวก็เอาไปคืนพ่อแม่เขา
ใช่ใช่พูดถูก
กอยน้อยเบาๆหน่อยลูก พ่อหมดตัวแล้วนะ
เริ่มสงสัยแล้วล่ะว่าที่เจ้ากอยน้อยอยากมาอยู่ที่นี่เนี่ย เพราะว่าของกินเยอะแน่ๆเลย สารานุกรมผี ผีกองกอย ผีกองกอย เป็นตำนานผีที่มีในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน รูปร่างนั้นแตกต่างไปตามแต่ละพื้นที่ บ้างบอกว่าเหมือนลิง บ้างบอกว่าเหมือนคน บางทีก็บอกว่ามีสองขา แต่บางตำนานก็บอกมีขาเดียว แต่ที่เหมือนเหมือนกันคือมีขนาดเล็ก มีขนปกคลุมตัว มีฟันและเขี้ยวที่แหลมคม และเคลื่อนไหวได้รวดเร็ว ตามตำนานผีกองกอยมักจะแอบจู่โจมคนที่เข้ามาในป่ายามค่ำคืน ผีกองกอยนั้นจะอาศัยอยู่ในโพรงหรือถ้ำและมีทรัพย์สมบัติมากมาย เช่นทองคำมีเก็บไว้เป็นจำนวนมาก แหม เป็นผีที่ฐานะดีเลยนะเนี่ย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky TV กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า